สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไม่ได้มาเล่าข่าวให้พี่น้องได้รับชมได้เดือนที่ผ่านมาต้องกลับขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากสถานการณ์ในประเทศพม่ามีการสู้รบกันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับ ช่วงนี้พวกมินอ่องหล่ายเลือกตั้งใหม่เลิกกันเองอยู่ในประเทศนะครับ พี่น้องชาวพม่าหรือกลุ่ม PDF ท้องถิ่นไม่ยอมรับการเลือกตั้งพวกมินอ่องหล่ายที่จะสืบอำนาจต่อไปอีกสี่ปีข้างหน้าพี่น้องประชาชนไม่ยอมรับการเลือกตั้งนะครับที่เป็นฝ่ายค้านหรือพี่น้องชาวพม่า ถ้าไม่ยอมรับการเลือกตั้งพวกมินอ่องหล่ายก็จะไปจับกุมหรือทำร้ายอยู่ในประเทศพม่านะครับ กลุ่มน้องๆเยาวชนกลุ่ม PDF ท้องถิ่นประกาศจะรวมตัวกันเพื่อจะบุกโจมตีฐานทัพหรือสถานีตำรวจที่อยู่ในรัฐต่างๆนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมากลุ่มน้องๆเยาวชนบุกเข้าโจมตีฐานทัพพวกมินอ่องหล่ายที่ประจำการอยู่ในเขตเมืองเปลินนะครับ ทหารมินอ่องหล่ายมีกันประมาณ หกสิบกันนายประจำการไว้อยู่ในพื้นที่ กลุ่มน้องๆเยาวชนวางแผนกันบุกเข้าโจมตีในช่วงเวลา แปดโมงกว่าๆของวันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมา ทั้งสองฝ่ายมีการสู้รบกันเกิดขึ้นทั้งคืนทั้งวันทำให้ทหารมินอ่องหล่ายเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า สิบห้า นายบาดเจ็บอีกจำนวนมากนะครับ หลังจากนั้นเช้าของวันนี้กองกำลังทหารมินอ่องหล่ายรู้ว่าสู้กับกลุ่มปกป้องประชาชนไม่ได้ ก็เลยใช้เครื่องบินขับไล่เข้ามาโจมตีช่วยอยู่ในพื้นที่อย่างหนักนะครับบ้านเรือนพี่น้องประชาชนถูกไฟไหม้จำนวนมากนะครับ ตอนนี้กลุ่มน้องๆเยาวชนกลุ่ม PDF ท้องถิ่นยังไม่ถอนกองกำลังออกมาจากพื้นที่ เพื่อจะเข้ายึดฐานยึดอาวุธกองกำลังทหารมินอ่องหล่ายที่เอาเข้ามาเก็บไว้อยู่ในฐานแห่งนี้นะครับ แต่ทหารมินอ่องหล่ายก็ยังใช้เครื่องบินขับไล่บินไปบินมาอยู่ตลอดเวลานะครับเช้าของวันนี้พวกมินอ่องหล่ายเสริมกำลังทางภาคพื้นดินเข้ามาอีกรถบรรทุกประมาณห้าคันทหารประมาณห้าสิบกว่านายเพื่อจะเข้ามาช่วยเหลือพวกพ้องตัวเองนะครับแต่ถูกกลุ่มปกป้องประชาชนดักซุ่มโจมตีตามข้างทางนะครับ ทำให้รถบรรทุกกองกำลังทหารมินอ่องหล่ายได้รับความเสียหายเกิดขึ้นทั้งห้าคันนะครับแต่ทหารมินอ่องหล่ายยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเสียชีวิตไปกี่นายนะครับตอนนี้กลุ่มน้องๆเยาวชนปิดล้อมฐานใหญ่ทหารมินอ่องหล่ายไว้อยู่ในพื้นที่เขตเมืองเปลินนะครับ แต่น้องๆเยาวชนยังไม่กล้าเข้าไปเคลียร์ในพื้นที่นะครับเนื่องจากกองกำลังทหารมินอ่องหล่ายใช้เครื่องบินขับไล่บินไปบินมาอยู่ในพื้นที่ แล้วยิงจรวดใส่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนอยู่ในเขตเมืองเปลินนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็ยังสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างหนักนะครับ แต่น้องๆเยาวชนเรียกกำลังเสริมหลายกลุ่มหลายฝ่าย เพื่อจะยึดฐานใหญ่หรือสถานีตำรวจที่ตั้งอยู่ในเขตเมืองเปลินให้ได้นะครับ เพื่อจะยึดเอาอาวุธปืนกองกำลังทหารมินออนไลน์ที่เอาเข้ามาเก็บไว้อยู่ในพื้นที่นะครับ พวกออนไลน์เลือกตั้งใหม่ พี่น้องชาวพม่าไม่มีใครยอมรับการเลือกตั้งพวกมินออนไลน์นะครับ เลือกกันเอง แล้วจะสืบอำนาจต่อไปอีก สี่ ปี พี่น้องประชาชนหรือฝ่ายค้านต่างๆ กลุ่มปกป้องประชาชนไม่มีใครยอมรับการเลือกตั้งพวกมินออนไลน์ที่อยู่ในประเทศพม่านะครับ